เคยสงสัยกันไหมครับว่า เงินที่เราฝากไว้กับธนาคารเนี่ย ถ้าเกิดมันหายไปเป็นล้านขึ้นมา ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีหนึ่ง ที่ให้คำตอบของเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ คือเราทุกคนก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่า เอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ยมันต้องปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่า มีคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเรา ที่อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนี้กันใหม่เลย เรื่องมันเริ่มจากตรงนี้ครับ คือมีเจ้าของบัญชีท่านหนึ่งเสียชีวิตลง พอทายาทผู้รับมรดกไปติดต่อธนาคาร เพื่อจะจัดการเงินก้อนนี้ กลับต้องช็อกเลยครับ เพราะพบว่าเงินในบัญชีมันหายไปหมดเกลี้ยงเลย และดูตัวเลขนี่สิครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าบาท คือเกือบเกือบล้านสองเลยนะ หายไปจากการถอนแล้วก็โอนออกไปในครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ ทีนี้คำถามคือเงินล้านกว่าบาทมันหายไปได้ยังไง คำตอบมันง่ายจนน่าตกใจเลยครับ เพราะมิจฉาชีพใช้แค่คำสั่งศาลปลอมๆขึ้นมาฉบับเดียว อ้างตัวว่าเป็นผู้จัดการมรดก แล้วที่พีคกว่านั้นคือ ธนาคารอนุมัติให้ถอนเงินออกไปจริง ๆ ครับ โอเค คนร้ายที่ปลอมเอกสารถูกจับได้ ถูกดำเนินคดีอาญาไปเรียบร้อย เรื่องน่าจะจบใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ เพราะนี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือ แล้วธนาคารล่ะ ต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับ ที่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตในศาลเลย ฝั่งธนาคารก็บอกว่า เฮ้ เราทำตามขั้นตอนของเราเป๊ะๆแล้วนะ เอกสารที่ต้องใช้ก็เอามาครบ เราก็เลยอนุมัติไปตามระเบียบ แต่อีกฝั่งหนึ่งทายาทก็สวนกลับมาว่า เดี๋ยวก่อน แค่เช็คว่าเอกสารครบมันจะไปพอได้ยังไง ในฐานะธนาคารคุณต้องมีหน้าที่ตรวจสอบด้วยสิ ว่าเอกสารน่ะเป็นของจริงไหม เรื่องนี้ก็เลยสู้คดีกันยาวเลยครับ จนไปถึงศาลสูงสุดของประเทศก็คือศาลฎีกา ซึ่งคำตัดสินในครั้งนี้แหละครับ ที่จะกลายมาเป็นเหมือนไม้บรรทัดใหม่ ว่าจริง ๆ แล้วธนาคารต้องรับผิดชอบกับเงินฝากของเรามากน้อยแค่ไหนกันแน่ แล้วศาลว่ายังไงนะเหรอครับ ชัดเจนมากครับศาลฎีกาฟันธงเลยว่า ธนาคารกระทำโดยประมาทเลินเล่อพูดยังไงก็คือศาลมองว่าธนาคารผิดจริงครับ ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยว่า อ้าว แล้วพนักงานธนาคารจะไปรู้ได้ยังไงว่าเป็นเอกสารปลอม ต้องไปจ้างนักสืบมาหรือเปล่า ซึ่งศาลก็ได้ชี้ประเด็นนี้ไว้ชัดเจนเลยครับว่า ไม่จำเป็นเลย เพราะข้อผิดพลาดในเอกสารปลอมฉบับนั้นน่ะ มันเห็นกันอยู่ตรงๆเลย และที่น่าสนใจมากก็คือศาลไม่ได้พูดลอยๆ นะครับ แต่แจกแจงให้เห็นเป็นข้อๆเลย ว่าธนาคารพลาดในการตรวจสอบเรื่องพื้นฐานพวกนี้ไปได้ยังไง แล้วไอ้จุดที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง โอ้โหศาลชี้ให้เห็นเลยครับว่ามันชัดเจนมากจริง ๆ ทั้งการจากยอดหน้าเอกสารที่มันดูผิดเพี้ยนไปจากเอกสารศาลปกติทั่วไป มีคำที่พิมพ์ผิดพิมพ์ตกอยู่เต็มไปหมด ที่สำคัญคือคำหลักๆ อย่างคำว่ามรดก ก็ดันไม่มีในประโยคสำคัญซะงั้น แถมยอดเงินที่ขอถอนมันก็สูงขนาดนั้นอีก ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณเตือนตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่คนทำงานสายการเงินที่รอบคอบเนี่ย ควรจะต้องเอะใจตั้งแต่แรกแล้ว คำตัดสินในคดีนี้เลยกลายเป็นบทเรียนราคาแพงมากครับ ไม่ใช่แค่สำหรับธนาคารนี้ธนาคารเดียวนะ แต่เป็นการตอกย้ำหลักการกฎหมายที่สำคัญมาก ๆ ให้กับสถาบันการเงินทุกแห่งในประเทศไทยเลย หลักการที่ว่าก็คือ หน้าที่ที่ต้องใช้ความระมัดระวังเยี่ยงผู้มีวิชาชีพครับ พูดภาษาบ้านๆก็คือ ในเมื่อคุณเป็นธนาคาร เป็นสถาบันที่คนเอาเงินไปฝากด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ คุณก็ต้องมีความรอบคอบ มีความระมัดระวังในการดูแลเงินของลูกค้า สูงกว่าคนธรรมดาทั่วไปเป็นพิเศษ จะมาทำแบบขอไปทีไม่ได้ ดังนั้นศาลก็เลยวินิจฉัยว่า การที่ธนาคารสะเพร่าแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่ประมาทเลินเล่อธรรมดานะครับ แต่มันถือเป็นการผิดสัญญากับลูกค้าที่เอาเงินมาฝากด้วย เพราะหน้าที่ของธนาคารคือการดูแลรักษาเงินฝากให้ปลอดภัย ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือธนาคารถูกสั่งให้จ่ายเงินคืนทั้งหมดครับ ทั้งเงินต้นเกือบล้านสอง บวกกับดอกเบี้ยตามกฎหมายที่คิดย้อนหลังไปอีกหลายปีเลยทีเดียว เอาละครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันสร้างมาตรฐานการป้องกันให้กับคนฝากเงินอย่างเราๆทุกคนยังไงบ้าง อย่างแรกเลยคือ มันยืนยันว่าธนาคารมีมาตรฐานความรับผิดชอบที่สูงกว่าคนทั่วไปนะครับ จะมาอ้างแค่ว่าทำตามขั้นตอนแล้วไม่ได้ ถ้าขั้นตอนที่ว่ามันละหลวมซะจนมองไม่เห็นการโกงซึ่งซึ่งหน้า สอง คือคำตัดสินนี้ตอกย้ำเลยว่า หน้าที่พื้นฐานของธนาคารคือการปกป้องเงินของเราครับ และสุดท้ายมันคือการเพิ่มพลังให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ ให้รู้ว่าสถาบันการเงินใหญ่ ๆ ก็ต้องรับผิดชอบในความผิดพลาดของตัวเองเหมือนกัน เรื่องนี้มันก็ทิ้งท้ายให้เราได้คิดต่อนะคะว่า คดีนี้มันเป็นเรื่องของเอกสารที่เป็นกระดาษใช่ไหมครับ แต่ในโลกยุคดิจิตอลทุกวันนี้ที่การทำธุรกรรมมันเร็วมากๆ แค่ปลายนิ้วไอ้หน้าที่ที่ต้องใช้ความระมัดระวังของธนาคารเนี้ยมันจะต้องปรับตัวไปไกลแค่ไหน เพื่อให้เงินของเราปลอดภัยอยู่เสมอ นี่เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับ